สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคย อ่ะมา วันนี้หลังฝนตกฟ้าครึ้มนะครับ ผมจะพาดูรถนะครับ จะพาดูรถว่ามีคันไหน ราคายังไง ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราเอ่อแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอว่าเป็นคันไหนแล้วทักไลน์มาหาผมนะครับ วันนี้ผมจะขายราคารถพิเศษลงเลยนะครับ ราคารถพิเศษ คันไหนราคายังไงนะครับ มามาเดี๋ยวผมพาดู หลังวันหลังฝนตกนะครับ เอามามามาเอาราคาราคารถลดลงนะครับ เอกสารมีไม่มีเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปเลยให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราได้เข้าใจนะครับ มา เดี๋ยวจะเริ่มจากหน้าร้านเอาเดี๋ยวบอกหน้าร้านก่อน ไปยังไงมายังไง <laughs> ถนนขอนแก่นโพนทองนะ ถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ ปักหมุดมาเลยนะครับ ร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์นี่เห็นไหม มีหน้าร้านนะ มีหน้าร้านนะครับ <laughs> ร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ทางนี้ไปขอนแก่นนะ วิ่งถึงภาคเหนือเลย ทางนี้ไปโพนทองวิ่งถึงประเทศลาว <laughs> อ่ะมาครับ เข้ามุกดาหารได้เลยฝั่งนี้นะครับเอามาดู เดี๋ยวพาดูก่อนนะครับอ่ะหน้าร้านนะครับ บุ้งกีพวกนี้ก็อาจจะเป็นลูกละสี่ซ่าห้าพันลูกละหมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นแล้วแต่นะครับเจ็ดแปดพันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายคานหน้าคานหน้าก็เส้นละห้าพันเจ็ดพันแปดพันหมื่นหนึ่งเฟืองท้ายก็เส้นละหมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นอะไรก็ว่ากันไป ฝั่งนี้ อ่ะมาดูฝั่งนี้ครับมาชูแวบชูแวบอ่ะรถดำนะครับ ที่ผมเอ่อเคยบอกไป แต่วันนี้จะขายแค่สามแสนเอกสารมีหมดแต่ขาดทุกอย่างเลย บัตรประชาชนขาดทะเบียนขาดหมดอายุอะไรเงี้ย แต่มีเล่มมีชุดโอนหมดนะ ขายสามแสนคันนี้ มาหลง เอ็ม เอ มาคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้รถดำเล็กนะครับดำเล็กคันนี้นะครับดำเล็กคันนี้เอาไปแสนสองหมื่นห้าพันดำเล็กคันนี้เอาไปแสนสองหมื่นห้าพันเอกสารชุดโอนครบใช้งานได้เครื่องร้อยสิบนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะนี่นี่เนี่ยครับมาดูหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะคันนี้นะอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อสูบน้ำเป็นสแตนเลสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน Tiger โฟร์คันนี้ เครื่อง ห้า แอล Tiger โฟร์คันนี้ครับ ช่วงล่างผมทำเป็นโฟร์ โฟร์ทำเช็คหมดแล้วนะครับ เช็คหมดเลยเครื่องดีมากนะครับ เครื่องไอช่วงล่างเช็คเป็นโฟร์ใช้งานได้หมด คันนี้เอาไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ อ่ะ ส่วนข้างใน อ่ะ คันนี้ คันนี้รถดัมเกษตรที่มาก็ยังอยู่ก็ไม่ถึงสามแสนยังอยู่ ส่วนรถเอ่อรถดัมคันเล็กคันนี้เอาไปแสนสองหมื่นห้าพันแสนสองหมื่นห้าพันราคาลดลงนะ ราคาลดลงนะครับ เอาไปแสนสองหมื่นห้าพันฝั่งข้างในก็โอ้จะมีคันไหนบ้างเนี่ย อ่ะ คันนี้เอาไป หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเก้าพัน พอรอเอกสารหน่อยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน ครับผมคันนี้นะ ส่วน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 ฝั่ง ส่วนฝั่งนี้นะครับอ่ะมาดูมาดูฝั่งนี้ครับมา คันนี้ใครที่กำลังมองหา นี่เอาไป แสน สองหมื่นห้าพันคันนี้นะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันคันนี้ผมอาจจะจำรายละเอียดไม่ได้นะอ่ะ เจ เอช สามสิบ คันนี้ เจ เอช สามสิบ คันนี้เอาไป เจ เอช สามสิบ คันนี้เอาไป เก้าหมื่นเก้าพัน ขับได้ยกได้นะครับตามสภาพ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะส่วนดำหัวยาวคันนี้นะครับขับได้ใช้งานได้นะครับเอาไป หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคันนี้นะเอามาเอาสาดยาวไป ส่วนคันนี้ ปรับราคาใหม่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาจาก สามแสนสองหมื่น เอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ ช็อตพิเศษเอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมา อ่าปรับราคาครับปรับราคา ไมตี้คันนี้เพิ่งลงไป หกหมื่น กว่าบาทคันข้างในอีก เนี่ยคันนี้ก็แสนนิดๆนะครับมาเอกสารอยู่ในมือผมเรียบร้อยขับได้วิ่งได้ใช้งานได้ รถพยาบาลข้างในนะครับมา เอ่อจะพาดูหมดไหมเนี่ยระยะเวลาของคลิปเนี่ย <laughs> รถพยาบาลนิสสันอเวนคันนี้เอกสารได้มาแล้ว เอาไป แสนสองหมื่นห้าพันบาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทรถพยาบาลคันนี้นะที่ผมเคยลงคลิปไปแสนสี่แสนห้าแสนหกอะไรก็ช่างขายโละทุนออกไป อ่ะมาดูดัมคันนี้ครับ ดัมคันนี้เอ่อเอกสารชุดโอนมีนะครับแต่ว่าเครื่องหกเป็น เอฟ ที อาร์ นะครับเครื่อง หก บี จี หก บี จี นะตัวนี้นะแต่ว่า ไม่ยังไม่ได้จดลงเป็นเล่ม อ่าเป็นรถดัมสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองแสนหนึ่งหมื่นขับได้ใช้งานได้มา อ่า ไปครับ ไปสาดยาวกันไปครับ จะไปถึงไหนวันนี้เอามาพาดูพาดูไม่หมดหรอกข้างในก็ เรียงรายกันอีกเยอะนะครับ เอาไปคันไหนดี อ่ะรถเคนคันนี้ครับ เอาไปสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะคันนี้นะใครที่เคยดูแล้วนะครับ แล้วก็ มาดู ฮีโร่สิบล้อสองเพาคันนี้ สิบล้อสองเพาคันนี้เอาไป สองแสนเก้า มา ล็อกกี้คันนี้เครื่องหลวมหน่อยเป็นหางเปลือยคันนี้ แสนสี่หมื่นห้าพันอ่ะ แล้วก็ ฟูโซ่ห้าสองเจ็ด เอสคันนี้เพาเดียวเอาไป สองแสนเก้า เอาเอาดำแบบสุดๆเอาไป ขายอย่างเดียวแล้ววันนี้ อ่ะล็อกกี้ ล็อกกี้สิบล้อดำคันนี้เอาไป คันนี้เอาไป สองแสนห้า สองแสนห้านะ สองแสนห้า ส่วนคันนี้ สองแสนห้าเหมือนกัน คันนี้เอาไปสองแสนสาม สามคันเนี่ยสองแสนสามหมดเลย สองแสนห้า สองแสนห้า สองคันนี้สองแสนห้า อันนี้สองแสนสาม ดำลงเยอะนะครับดำลงเยอะเลย เอ่อแล้วก็ถ้ารถ ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังลงไปนู่นมันแฉะไม่ได้พาไปหรอกรถก็มีแต่รถที่ไม่สวยน่าจะรอตัดซากนะประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันมาฝั่งข้างหลังมีรถเล็กรถใหญ่ผสมกันไปนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ตัดอะไหล่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ต้องการรายละเอียดรายละเอียดในแต่ละคันนะรายละเอียดในแต่ละคันแคปหน้าจอนะครับว่าไปถึงคันไหนแล้วแคปหน้าจอแล้วทักไลน์มาหาผม ขอรายละเอียดในแต่ละคันไปนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ตัดมากองกันเต็ม เนี่ยห้องเครื่องก็ตัดแบบนี้เครื่องราคาถูกครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ว่ากันไปนะครับตาม ตามอายุตามระยะการใช้งานไปฝั่งนี้ก็จะเป็นแหนบครับ อ่ายางรถตักใครกำลังมองหายางรถตักก็มีนะ <laughs> เส้นละ หกพันห้าร้อย ครับพร้อมกระทะ เส้นละ หกพันห้าร้อย ครับสภาพถือว่าโอเคใช้งานได้ยาวๆเลย เส้นละ หกพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยบรรยากาศหลังฝนตกบรรยากาศเอ่อ ในแต่ละวันนะครับหลังฝนตกนะเอาดู นะฮะ อืม ไปแล้วครับ ไม่รู้จะพาดูอะไรอีกพาดูอะไรอีกเนาะทีนี้ รถในแต่ละคันแต่ว่าฝั่งลึกๆข้างในผมไม่ได้พาเข้าไปดูหมดนะ มันพาดูไม่หมดก็หลายคันนะฝั่งข้างในฝั่งนู้นก็พาดูไม่หมดอ้าว โอเคแคปหน้าจอนะแล้วทักมาหาผมเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์การันตีความถูกความมันความสนุกสนานในคลิปเช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและกดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่เล่าให้พี่น้องเราฟังว่าของดีของถูกอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ